เลอร์นะ
เออเหรอ
อู้อย่างเจ้าอ่ะ
หกล้อเนี่ย
ดีครับอยู่กับผมตาตุงตวงอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่เราก็จะเดินทางไป กินข้าวกันนะครับเราเดินทางไปกินข้าว <laughs> เราก็มากับเสี่ยบอยครับรักเดียวใจเดียวนะฮะเฮ้ยนี่เบาคือว่ะต้องแนะนำโค้กแล้วบัดนี้
เจ้า โอ้ ลองสิเจ้าเลยว่ะ
<laughs> ไปกินข้าวกันนะพี่น้อง
เบิ้ลแมมจะ เขาเทละหมอ แต่ว่านั่น
จักจมยัง ว้า
ตะตวงตะตวงตวง
อาจารย์ อันนี้ทีมงานนี่โทรศัพท์คนละ2เครื่องเลยนี่ กาม
ผมท่อดังๆด้วยพี่ให้เขาด่า
ฮะ
ให้เขาด่าให้ดราม่า
แมวน้อยแมวน้ำ
ท่อดังๆเอาท่อดังๆนะ
ไม่ดัง มันไม่ดังแล้ว
<laughs>
ติดลิขสิทธิ์นะ
จริงไหม
ของมีลิขสิทธิ์ โอ้ด่าเลยครับไอ้คนขับรถท่อดัง
<laughs>
ด่าเลย
แม
ด่าเลย
ว
ด่าเลยครับด่าเลย ด่าเลยครับนี่ด่าเลย ด่าเลย
เออ
ขับรถท่อดังครับดราม่าเลยครับดราม่าเลย
ก็ด่าข่อยเนี่ย
เอา
รถเขามีไว้ขี่เลย
เออ
ไม่ได้มีไว้ให้ด่าดิ
เออ
ด่าเลย
ไม่ด่าอย่าง
สมัครภาคใช่ไหม
แล้วมันด่าคอยเห็นหนังอ่ะ
เออ
ก็ถ่ายยังไงเบิ้งกับเบิ้งไปรถยัง
ก็
คันเร่งก็มีให้เหยียบไม่ได้มีไว้ให้ปล่อย
เขา ถ่ายอะไรให้ดูก็ดูไปเป็นไอ้นี่ความบันเทิงในชีวิตประจำวันเพราะโควิดออกไปไหนก็ยาก
มาหาด่าแต่ผู้นั้นด่าแต่ผู้นี้มึงมีคือเขาบ่
บุญแค่ ง่ามเขามาถ่ายคลิปก็ว่าเขาหายไปดน
ได้ไหม ตะตรงตัวตะตรงตัว
<laughs>
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังกับมีแต่ผิดเหมิดผิดเหมิด
ครับแล้วก็
เขาเฮ็ดอีหยังให้เบิ้งกับเบิ้งไปโลด
เดินทางไปกินข้าวพี่น้อง ทำหม้อน้ำน่าจะได้เย็นนะ <laughs> ช่างไม่พอช่างสลับตัวกันไปมา
เกือบแล้วเกือบแล้ว
สรุปแล้วก็ นอนถาคือเขาครับพี่น้อง ก็แล้วนะครับตอนนี้
ฟังออเดอร์ซุ่มบักชีวิตติดลบ
ย่ำมุกูแสดงก็ว่ามุกูแสดง
เออ
ย่ำมุกูบ่เฮ็ดอีหยังมึงเบิ่งมึงเบิ่งก็เบิ่ง ให้แต่พวกกู
เออ ไม่อยากบอกอะไรวะขั้นแคว
บ่อยากเว้าอะไรว่าขั้นเขียวว่า คันโลกสวยเนี่ยไปไกลๆตีน
เอ้ย
สมมุติโลกสวยเนี่ย
เออ
ว่าแต่ผู้นั้นผู้นี้พอดีเบิ่งโตเจ้าของแน่
ไอ้ย
เออ คนจริงผมก็กล้าลงแล้ว
อ่า
มาดิ ติดเหลืองก็ติดปิดคลิปนี้ปิดก็ได้ให้เตะโอเค
เขาทายยังให้เบิ่งก็เบิ่งไปโลด
ไม่ stop ไม่ stop เพิ่งพี่เพิ่ง stop เมื่อกี้กลัวอื่นไม่ชอบมั้ง ก็พี่มีคำว่าสันดานอย่างนี้เนอะเพิ่ง stop เมื่อกี้
สนเลย
ใครเนี่ย
บ่รู้แล้ว
ตา มีหยังสิบ่อีกบ่
ไปหอดกับปิดลานเลย กดเลยเลย มดคำสิว่าวไปกินข้าวปลาไก่เลย
พอดังเลย
มี
พอดัง
อะไรอย่าไปหาเยอะ
โฆษณาเลย
มันพอดี
โอ้โหนิว โอ้
เอ้า
รถบาเน่ด้วยเนี่ย
รถเซเนตนั่นนี่
ไหน
ใช่ไหม
ไม่เห็นมาวะ
ลูกแก
ว่าบ่รู้ว่าแต่เห็นเซเนตขับอยู่เลยอันนี้ รถเราหลายเนาะจะบ่รู้เราจะขับคันใดเลย
ตะอันตวงตะอันตวง
เฮ้ยเปิด
กามเฮ้ยคำว่ากามมาจากใครวะมาจากไอ้นั่นเนี่ยวะไอ้เด็กอะไรวะ
ไหมเนี่ย
กามเปิด
ไงที่เขาไปใส่ปลั๊กไฟ
ฮะ
อะไรเนี่ย อันนี้อะไรพี่
เช็ดชู เปียก
พี่ไม่ต้องดับกุญแจด้วยผมจะชาร์จแบตโทรศัพท์
อ๋อก็มันไม่ได้ดับอยู่แล้ว หนุ่ยทม
กามมาสต็อปห้องเสด็จทม
หนุ่ยทม
ตอนนี้เราถึงร้านข้าวแล้วพี่น้อง
วันนี้เรามาพามาดูหนุ่ยทมนะ
ไปลงพี่
นี่ครับ
พี่เคยเห็นรถพ่วงที่มันแปะสติ๊กเกอร์ขึ้นมีสมๆไหม เอาอยู่บุรีรัมย์
จริงไง อาหารตามสั่ง พี่กินอะไรพี่บอย เหมือนกันเลยนะพี่ ครับเราอยู่ด้านสายเสียบตรงไปก็เป็นเขื่อนเมคาครับ ที่เรามากินกันตอนวันทำบุญไฟไหม้น้องไม่งาม มีหยังอีก
เนื้อคำสิว่า
ตอนนี้เราก็มาหม่ำกันนะฮะ เดี๋ยวผมเลี้ยงโค้ก ครับพี่น้องตอนนี้ข้าวก็มาแล้วครับ <laughs> เยอะมากเลยครับธรรมดานั่นนี่ดูว้าว
ใช่ป่ะธรรมดาป่ะ
ธรรมดาก็เปลี่ยนตอนแรกสั่งพิเศษแล้วเปลี่ยนธรรมดาดู
โอ้โห ใส่แบก
พี่ผู้หญิงนะ ต้องสั่งพิเศษกินหมดกันไหมธรรมดาพอแล้ว
จะบอก
ผู้หญิงเขาบอกว่าเอาธรรมดาก็ได้ครับ
หนออันนี้ก็มั่วจริงเลย
เด็กละ50 บาทนะธรรมดา40 บาท
นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองชิมดูครับ มากันได้ครับผมพี่น้องกี่บาทนะ
เดี๋ยวผมว่าจะใส่บางฝุ่นหน้ามาเป็นบางฝุ่นหน้าท้องช้าง
ความ
บางฝุ่นหน้าท้องช้าง
ครับ เดี๋ยวจะจัดเดี๋ยวขอกิน
ใส่แบกครูกัน
ใส่ตามแผ่นมันสมบัติก็ตามไหมบางฝุ่นหน้า
แวะไม่ได้ครับ เดี๋ยว กินข้าวกันก่อนนะครับ ครับตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วครับ
ตอนนี้เราก็
แล้วก็กำลังกลับครับผม
เรามาจากอันนี้นะครับจะรำบายนะครับ
<laughs>
จะรำ
เรามาจากทิมข้าวจรอมไง
จะรำ
<laughs> เรามาจากทิมข้าว
จะรำบาย
<laughs> มาจากแทงข้าวนะ นี่ครับ พี่ว่าอื่นกำลังใส่อย่างผมว่าน่าเชื่อมเสร็จแล้วเนาะเรามากินข้าวตั้งนานเนาะ
นี
ไม่เดือดละ
่
พะแยงเสร็จแล้วนี่
ยังไม้ตอนที่ก่อนจะออกมาประมาณก่อนที่เราจะออกมานี่20 นาทีเขากำลังเชื่อมกำลังประกอบเชื่อม
แล้วเองได้ไปดูไหมว่าเขาแยงสะอาดดีไหมเขาได้ส่งมาให้
ดูแยงทั้งสามรอบอ่ะ
ดู
รอบแรกแยงเปล่าๆแยกรอบที่สองแยงน้ำรอบที่สามใส่น้ำยาแล้วก็แยงอีกแล้วก็ล้างน้ำยาออก
เห็นทุกรูอะพี่
แต่ไม่รู้ว่าสะอาดไหมเพราะว่ามันไปไม่สุดมันแยงไม่สุด
มันยังทะลุไหมล่ะ
ไม่ทะลุเนี่ยมันเหลือ
ท่อเหล็ก
รู้แล้ว
แค่เนี่ยถึงจะทะลุ
อื่นเอาที่ทิ่มน้ำมันเครื่องแยงเนาะ
แล้วทำไมไม่สลับด้านจ้ะกลับด้าน
ไม่รู้อ่ะ
เขาน่าจะหลับอยู่มั้ง
เขาก็ต้องกลับด้านแยงอีก
นี่ไงอื่นมาใส่แล้วใช่ไหมวะ
แม่งเอ้ยจอดมังเก้าก็ได้วะ
ใส่ยังวะ ยังไม่ใส่เลยยังเชื่อมไม่เสร็จแล้ว
พี่นั้นตั้งศูนย์สองล้อเสร็จแล้วบอก อ๋อตอนนี้มีไม้หนุนบอก
ไม่ก็พี่เอาไม้มันไว้
สิว่ามัน
เอาใส่แล้วดิ
ไป
ไปดูที่เขาเชื่อมเสร็จยัง
ใส่ชาร์จเอาใส่ชาร์จไปด้วยบ่
เอาโทรศัพท์ให้หน่อยมาไอโฟนอ่ะถอดได้เลย
ไหน สายด้วยใช่ไหม
เอ็งอาจจะเอาใส่ชาร์จไปด้วยบ่เนี่ย
<laughs> ไม่ <laughs> อย่าอุตส่าห์ว่าจะเน้นหนึ่งก็เห็นเนาะคนเรานี่ <laughs> ไปครับลง กินข้าวเสร็จแล้วปวดขี้เลยว่ะ <coughs> เดินไปดูดินนท์ ฝนจะมาอีกแล้วพี่น้อง ฮะ เดินไปดูดิจะเสร็จแล้วเชื่อม
ใส่แม่งงั้นเนาะทำ
อ๋อไหนรถเอารถพี่เอกยังไม่ได้ทำ ครับแล้วก็เดินไปดูว่าหม้อน้ำใกล้ถึงไหนแล้ว
รถตั้มมันตั้งศูนย์ได้ไหม
ฮะ
ผมว่าจะตั้งศูนย์
ไม่ได้ตั้งได้กับมือ
ได้
ตั้งกับมือแล้วก็วัดตลับเมตรเอารถดำอ่ะ เออมันตั้งศูนย์ได้เหมือนกันยกเว้นเออมันก็ตั้งศูนย์ถอดล้อได้หมดแหละ
ตั้งได้
แต่รถดำมันต้องถอด
ผมเคยตั้ง
นี่ไงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจังหน่อยก็สิประกอบ กลับบ้าน
ต้องลองด้วยใช่ไหมพี่ลอง ลอง ที่พูดคืออะไร
ต้องลองอาบน้ำดู
อาบน้ำหนอ เอาเคี้ยวเล่นไหมพี่
กินได้
กินให้ดูหน่อย
เหมือนช็อกโกแลต5 บาท ไอ้อันละบาทเหมือนตอนเด็กน้อยอะดูอะ เฮ้ยทำไมมันหนักจังวะ นึกว่าไม่หนัก
กลัวเนาะ
หนึ่งเส้นได้รอบไหมพี่
ไม่
อ๋อ
เนี่ยหนึ่งเส้นก็ได้แค่นี้ได้
อืม
ได้เสมอนั่นนะ
อ๋อเสมอเลยเนี่ย เฮ้ยอันนี้เก่งว่ะ เป็นช่างมาก่อนไหมเนี่ย โอ้ช่างเถอะ
หมดยางโอเค
เดี๋ยวก็ไปลองอัดน้ำดูครับ
แล้วสีเขาพ่นสวยอยู่
แค่นี้พี่น้องจบคลิปแล้วเด้อมันเป็นแค่คลิปกินข้าวเนี่ยไม่ได้ดูช่าง13 วิ
เล็ก สองช่องเอง
เดินเดินครับเดิน โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว คลิปนี้เราก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย